ค่ะกราบสวัสดีนะคะเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ บุ๋มนะคะวิภานันท์เดวิสก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ของการที่เรานั้น ได้มารักษาศีลและสุดท้ายศีลก็มารักษาเรานะคะด้วยแรงอธิษฐานทำให้เราสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เมื่อกี้ฟังเรื่องของน้องตุ๊กรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะคะ ก็ทุกคนนะล้วนล้วนแต่มีอดีตนะแต่ว่าอดีตทุกอดีตมันทำให้เราคือให้เราเป็นเป็นเป็นเราในปัจจุบันใช่ไหมคะแต่เราสามารถที่จะสร้างเหตุของปัจจุบันให้เราได้ไปในอนาคตในทางที่ถูกต้องและก็ทางที่ที่ดีงามนะคะเพราะว่าตามคำกล่าวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านกล่าวไว้ว่า ทุกๆคนนะคะที่มาเกิด เราทุกการเกิดล้วนแต่เป็นทุกข์นะคะเพราะว่าเรามีกรรมเป็นของของตนนะคะมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่อยู่อาศัย มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และก็จะหลีกเลี่ยงผลของกรรมนั้นไปไม่ได้ทุกคนรับผลของกรรมนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตก็คือ เราก็อยากเป็นคนดีดีแค่ไหนเราถึงจะเป็นคนที่พ้นทุกข์ถาวรได้ ในอนาคตการอันใกล้นี้ของเรานะคะก็คือก็เริ่มจากการมารักษาศีลนะคะรักษาศีลแล้วก็ คือให้ละเอียดขึ้นไปหน่อยก็คือกรรมบทสิบใช่ไหมคะก็คือว่า วันๆเราก็พยายามพยายามดูแลตัวเองทบทวนตัวเองว่าเออศีลเราผิดข้อไหน กรรมบทสิบของเราเรามีการเบียดเบียนเข่นฆ่า ตัด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นให้เขาเดือดร้อนเพราะเราหรือไม่นะคะแล้วเราได้มีการลักทรัพย์ขโมยทรัพย์สินหรือสิ่งของที่คนอื่นเขาไม่ได้อนุญาตหรือเปล่าในแต่ละวันนะคะเราได้ไปรักชอบหรือว่า หาวิธีทางที่จะ แย่งของรักของหวงหรือหรือคนรักของคนอื่นหรือไม่นะคะรวมทั้งการที่เราได้ใช้ชีวิตในการเออเล่นการพนันหรือเปล่า ผิดผิดในเรื่องของการดื่มสุราเมรัยไหม ก็คือเช็คตัวเองตลอดนะคะอย่างเราเล่นการพนันถ้าหากเล่นกันแค่เพลิดเพลินสนุกสนานในครอบครัวก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีทรัพย์สินมีการสูญเสียมีปัจจัยเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็ผิดศีลแน่นอนนะคะแล้วก็ เราก็ต้องมาดูว่าอีกเราก็มานั่งคิดตัวเองว่าเอ๊ะเราน่ะมีการพูดเท็จพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดกับใครไหมทำให้คนอื่นเขาสะเทือนใจไม่พอใจหรือเสียดแทงใจเพราะเราหรือเปล่านะคะก็มาพิจารณาในทั้งเรื่องของกายกรรมวจีกรรมของเราเสร็จแล้วก็มานั่งดูอีกที่ว่าจิตของเราน่ะเราเผลอไปปรามาสใครไหมไปพูดให้คนอื่นเขาหรือว่าไปคิดหรือว่าไปโกรธโมโหไปพยาบาทอาฆาตแค้นใครอีกหรือเปล่า เราคิดถูกไหมเราคิดผิดไหมมันพิจารณาตัวเองในแต่ละวัน ก็ทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มอยากเป็นคนดีเป็นคนดีประมาณไหนถึงจะพอใจเป็นคนดีที่สามารถพ้นทุกข์ถาวรได้นี่คือความปรารถนาสูงสุดของเรานะคะก็จะพิจารณาตัวเองในเรื่องของศีลห้าพิจารณาตัวเองในเรื่องของกรรมบถสิบเสร็จแล้วแล้วก็ น้อมถวายบุญนะคะบุญของเราคือถวายน้อมบุญทั้งหมดก็คือบุญใดกุศลใดที่ลูกนั้นเคยทำมาในทุกๆชาตินะคะรวมทั้งอามิสบูชาใดที่เคยตั้งบวงสรวงมา ขอให้สดใหม่เสมอลูกขอเบิกอีกครั้งนะคะขอน้อมถวายแด่ทุกพระอาทุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกๆพระองค์นะคะอันมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดาเป็นประธานนะคะแล้วก็ขอพระเมตตาของทุกๆพระองค์เมตตารับบุญและกุศลของลูกแล้วโปรดเมตตา อนุเคราะห์สงเคราะห์ลูกด้วยการแผ่บุญนั้นกุศลนั้นของลูกไปพร้อมกับพลังทิพย์พลังจักรวาลพลังบุญแห่งแสงทิพย์นิพพานแสงทิพย์อริยทรัพย์อริยธรรมวิสุทธิทิพย์และแสงฉับพลันรังสีรัศมีหกประการของทุกๆพระองค์นะคะแผ่ไปถึงทุกเจ้ากรรมนายเวรของลูกทุกภพทุกชาติที่เคยพลาดผิดมาแล้วก็ไปถึงทุกคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์องค์เทพเทวดาพรหมทุกพระบาททุกพระองค์ที่มีเมตตาจิตต่อลูกมาในทุกๆชาตินะคะแล้วก็ถึงพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนที่ดูแลปกปักรักษาที่อยู่อาศัยของเราแล้วก็ถึง ผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุองค์พระปู่สหบดีพรหมองค์พระปู่พญายมราชท่านท้าวสักกะเทวราชองค์ท่านนายนิรยบาลองค์ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่องค์ท่านสลีพุทธอมาตย์องค์ท่านพญามัจจุราชทุกพระบาททุกพระองค์ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุแสนจักรวาลตลอดอนันตจักรวาลนะคะทุกๆดวงจิตนะคะทำแบบนี้บ่อยๆเรื่อยๆทำเมื่อไหร่ที่คิดขึ้นได้ ก็จะทำแล้วก็ส่งบารมีไปมันเหมือนกับเราพยายามต่ออินเทอร์เน็ตถึงท่านแล้วก็ไปเปิดไปเคาะประตูของท่านวันหนึ่งเมื่อเราเกิดภาวะฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินคือวันหนึ่งน่ะบุ๋มก็มีทุกข์เหมือนทุกคนคือทุกข์ของฆราวาสของคนครองเรือนก็คือทุกข์จากการ ทำมาหากินนะคะเพื่อเพื่อเลี้ยงเบญจขันธ์ ตัวชีวิตของเราเนี่ยให้มันดำรงอยู่ใช่ไหมคะก็ วันหนึ่งเราก็ทำงานกับเพื่อนร่วมงานกันเป็นทีมใช่ไหมคะแต่ทำงานไปเราทุกคนก็มีเป้าหมายเป้าหมายที่เราจะบรรลุนั่นก็คือการ บรรลุยอดขายถูกไหมคะแล้ววันนั้นน่ะ มันเป็นมันเลยมันประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วค่ะวันนั้นก็ถึงสิ้นเดือนเราความรู้สึกว่ายอดขายของเรามันไปถึงแค่ครึ่งทางเองมันเหลืออีกตั้งครึ่งทางอีกตั้งหลายแสนบาทเราจะไปทำยังไงให้มาจากไหน อ่าคือดูดูรอบๆตัวแล้วน่ะมันหมดหนทางแล้วล่ะค่ะมันไม่มีหนทางแล้วก็นี่แหละก็คืออธิษฐานจิตถึงพระองค์ท่านอธิษฐานทุกวันว่าพ่อขาพ่อเมตตาลูกด้วยเถิดพูดเหมือนเราพูดกับพ่อของเรานี่แหละ อยากพูดอะไรพูดอยากบอกอะไรพ่อบอกไปกราบท่านไปน้อม เอ่ออะไรนะสารภาพถ้าหากวันไหนเราผิดศีลหรือว่าเราพร่องศีลกรรมบทสิบเราไม่สมบูรณ์ไม่บริสุทธิ์ก็จะก็จะไปแบบนี้เลยค่ะไปน้อมกราบพระองค์ท่านนึกนึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คุยกับท่าน แล้ววันหนึ่งน่ะมันเหลืออีกประมาณห้าวันมันจะต้องบรรลุเป้าหมายและมันเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเราจะทำยังไง ก็ เราก็นอนนะคะฝันแล้วรู้สึกว่าวันนั้นน่ะเหมือนว่าเราเดินขึ้นขึ้นภูเขาซึ่งภูเขาลูกนั้นเนี่ยมันเป็นภูเขาที่โดนไฟไหม้นะคะมีแต่ตอดำๆที่ที่เหลืออยู่แล้วเราก็ก้มลงมองก็เห็นมีงูมีมีสัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดยั้วเยี้ยอยู่บนเท้าของเราซึ่งเราเองก็เดินไปก็เขย่งเท้าไปเพราะกลัวนะคะ แล้วทีนี้ด้วยความรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างค่ะหล่นลงมาจากฟ้า น่าจะเหมือนลูกแก้วลูกแก้วใสๆนะคะหล่นลงมาจากฟ้าหล่นลงมาบนหล่นลงมาตุ๊บลงข้างหน้าเราเสร็จแล้วปุ๊บมันเกิดเป็นรัศมีออกไปเหมือนกระจายออกไปเป็นวงกว้างเป็นเป็นใสๆขาวๆกระจายออกไปวาบออกไปเสร็จปุ๊บตรงหน้าเราตรงนั้นไม่มีสัตว์เลื้อยคลานหรือไม่มีสัตว์ร้ายตรงนั้นอยู่เลยกลายเป็นแบบว่าเรียบ ดูสะอาดสะอ้านไปหมดเลยเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียงท่านบอกว่า ยื่นมือมาลูกก็เลยยื่นมือซ้ายไปค่ะยื่นมือซ้ายไปเสร็จปุ๊บเหมือนมีประมาณสี่ห้าลูกนะคะหล่นลงมาที่มือ เราก็เลยเป็นลูกแก้วนะคะใสๆเราก็เลยเอามือกำไว้พอกำเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นลูกแก้วแต่ทำไมเวลาเรากำแล้วมันนุ่มนุ่มนุ่มมือมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วปุ๊บแค่เราเอามือกำเท่านั้นปุ๊บก็ได้ยินเสียงอ่าเสียงสวดมนต์นะคะเสียงนี้เป็นเสียงที่ไพเราะมากบอกว่า พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิเหมือนเปิดเทปเลยค่ะไพเราะมากแค่หยุดปุ๊บเรารู้สึกว่าเออเราตื่นขึ้นมาเชื่อไหมคะหลังจากนั้นรู้สึกมันมีพลังแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเราจะไปหายอดขายจากที่ไหนมาเพิ่มให้ออเดอร์ของเราบรรลุเป้าหมายให้ทีมเราสำเร็จไปด้วยกันนะคะวันสุดท้ายวันสิ้นเดือนพอดี เอ่อเขาจะต้องปิดยอดขายประมาณสี่ทุ่ม เชื่อไหมคะว่าออเดอร์สุดท้ายที่เราได้มาน่ะ พอเราสั่งของสั่งออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บ พอเรากด enter ปุ๊บเรามาดูนาฬิกามันสามทุ่มห้าสิบเก้านาที ก็คือทันนะคะทัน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 ออเดอร์ทันที่จะปิดยอดขายในวันนั้น ซึ่งในการที่เรามีรายได้จากยอดขายในวันนั้นก็คือก็เป็นเงินหลักแสน แล้วพอเราบรรลุเป้าหมายในวันนั้นเราได้โบนัสเพิ่มไปอีกเป็นหลักแสนมันมีความรู้สึกว่าถ้าเราไปทำเองถ้าไม่มีองค์พระเบื้องสูงที่ท่านเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาได้อย่างไรและไม่รู้ว่ามันมาได้อย่างไรมันเป็นปาฏิหาริย์มากๆก็บรรลุเป้าหมายแล้วก็เลยตั้งจิตอธิษฐานกับท่านว่า ลูก ซาบซึ้งในพระในพระบุญคุณของท่านปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแต่สิ่งที่บุ๋มเจอคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเบิกบานมันปีติมากก็คือว่าบอกท่านว่าจากนี้ไปลูกจะขอเป็นคนดีดีของลูกคือดีการที่จะทำจิตของลูกให้พ้นทุกข์ถาวรให้ได้แล้วก็จะตอบแทนพระคุณขององค์พระเบื้องสูงที่เมตตาต่อลูกเผยแผ่ธรรมของพระองค์ท่านตามที่ลูกสามารถทำได้ตามกำลังของลูกแล้วก็ เราเองก็ได้ทำงานร่วมกับพี่วัน แล้วก็ขอบคุณความเมตตาของพี่วันมากๆที่สอนให้เราให้เราเชื่อนะคะว่าการที่เราจะได้จิตพ้นทุกข์ถาวรนั้นมีอยู่จริงๆและทำได้จริงๆและเราก็สามารถ ที่จะขอพลังบุญของพระองค์ท่าน คือเรารักท่านเหมือนพ่ออยากบอกอะไรเราบอกกับพ่อแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆโดยที่เราไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะคะมันเกิดทำให้ทำให้คนที่เขาจะดูแลเราหรือช่วยเหลือเราเข้ามาหาเราด้วยความเมตตานะคะแล้วก็คือสำเร็จตรงเป้าหมายแล้วก็บรรลุเป้าหมายในวันนั้นณวินาทีสุดท้ายด้วยด้วยแรงอธิษฐานจริงๆค่ะเมื่อเราถึงพ่อพ่อก็ถึงเราแล้วก็เชื่อมั่นมากๆว่าท่าน เมตตาต่อเราที่สุดแต่สิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปคือรักษาจิตรักษาใจของเราให้สะอาดผ่องใสเพื่อรับ คลื่นอินเทอร์เน็ตหรือพลังงานของท่านเพื่อให้เราได้เป็นพุทธบุตร ที่ดีของพ่อแล้วก็ทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ให้คนอื่นพาคนอื่นแนะนำคนอื่นให้รู้ทางเส้นทางที่จะไปพระนิพพานให้ได้ซึ่งพระนิพพานนั้นถามว่ายากไหมคำพูดนี้ต้องขอขอบคุณน้องตี้นะคะ นิพพานนั้นแสนยากแต่ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้อันนี้ประทับใจมากนะคะแล้วก็ขอบคุณคำพูดดีๆมันเป็นสิ่งที่เตือนใจและมันเป็นคำพูดที่เราเอามา เตือนจิตเราตลอดเวลาว่านี่คือเป้าหมายของเรานะเราต้องทำให้ได้แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่เป็นทีมงานของบ้านพระนิพพานนะคะที่มีจิตเมตตาต่อต่อบุญด้วยนะคะแล้วก็บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการสาธยายธรรมแบ่งปันสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตวันนี้นะคะขอน้อมถวายองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ขอพระเมตตาขอพระบารมีของทุกพระองค์แผ่บุญนั้นกุศลนั้นไปถึง เพื่อนๆทางญาติเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านรวมถึงญาติกัลยาณมิตรที่อยู่ในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆทุกๆท่านนะคะขอให้ได้รับบุญรับกุศลนี้แล้วก็ ให้เราได้พบเจอ จิตใจหรือความดีงามหรือสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดเกิดขึ้นกับทุกๆดวงจิตนะคะกราบสาธุค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ